วันนี้เราก็มาอยู่กับโปรโมชั่นเติม FC นะครับผม ห้าร้อย FC นะครับผมนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับของก็จะมีประมาณนี้นี่ครับผมนี่เลยนะครับเราจะมาเปิด บี พี ก่อนแล้วกันนะครับรู้สึกว่า บี พี นี่ จะได้ทั้งหมด แปดพัน ใช่ไหม นี่ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะนะ อ่า แปดพัน นะครับผมขอประเดิมตรงที่ว่าบวกห้าโออร้อยก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้สุ่มนะไม่ใช่คัดนักเตะนะครับ เพื่อไม่ให้การสายเวลาและเสียเวลา เปิดไป บิวชั่น เฮ้ยไฟโห ฮอลแลนด์ อาร์ เอ็ม วิลล่าอะไรอ่ะ ใช่ไหม ซัมเมอร์วิล ซัมเมอร์วิล อืม พอไปได้ สองหมื่น แต่ว่าโหในตลาดนี้น่าจะเกลื่อนน่าดูนะ ก็ไปต่อกันที่ห้าสิบแล้วกันนะครับผมมาคัดห้าสิบชื่อครับผมอาเมด ดิอาโล เปิดหนึ่งชิ้น จะไป ไฟมา เซเนกัลสไตรเกอร์ นี่นี่คนละแจ็คสันเหรอ มันได้นะผมว่าจะซื้อแต่ราคามันเวอร์เกินไปผมว่าจะซื้อมาเล่นอยู่นะตัวนี้น่าจะดีอยู่ ในชีวิตจริงนี่ ไม่พูดถึงแต่ในเกมนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ทีมผมแล้วไปเล่นให้ดูนะครับว่าจะไปได้ถึงไหนนะโอเค ไปต่อกันเลยนะครับผมสำหรับใบต่อไปนะครับผมขอเป็น แอล เอ็น Overall หนึ่งร้อยหกบวกห้าก่อนแล้วกันนะครับ โดอ้วน โด อ้วน โอ้โหถามจริง เฟอร์นันโดเฮียโร่ หกพันหนึ่งร้อย เอ็ม เท่านั้นนะครับ เอาคัดสิบชื่อครับผมคราวนี้ฮะ ลุ้นอาเมดเดียโร่และสมุทฮอยลุนฮะ กดเปิดไปแล้วปิดตาไม่กล้าดู ขอแอบดูหน่อย ไฟมา บนบนชื่ออะไรนะ เชี่ยบอดี้เฟส ไอ้เจ็ดหมื่นหนึ่งนี่มัน ไม่ใช่ดิราคาแบบนี้นี่บั๊กแบบโคตรจะบั๊กอ่ะ โห หูหน้ามืดเลย ดูใบท้ายครับ มัลติคลาสบวกหกถึงบวกแปดครับผม ขออนุญาตกดเมาส์หาย ขอพลังจงสถิต โอ้โห สปอตไลท์ไฟมา อาเจน ซี บี ใครอะ โอ้ย ถ้าเป็นบวกแปดมันก็น่าจะพอไปได้อะลิซันโดมาติเนส ผมแมนยูฮะ ผมไม่ได้คิดเลย แต่ว่ามัน อ่ะ นี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะลืมนะครับผมเอามีไฟเฉยเลยเฮ้ย hard work ใครวะ อังกฤษ ซี เอ็ม อังกฤษ ซี เอ็ม โอ้เจมส์วอร์ดพราวส์ อืมสามหมื่นหนึ่งก็ตัวนี้น่าจะขายออกนะผมว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ บาย
君の気持ち。